เคยอยู่แต่ก็แวบเดียวเลยป้ะโดนมีของเฮาคือเก่าเนาะโดยนด่เงื้เงินอไปแล้วก็ได้เพื่อนี่เด้ชวนนองก็ได้โดยอ้ายก็พอได้อ่ามันอยู่ในถุงมีซอคือตั้งใจอยู่อย่างนี้โดนเลยเอ้าเอ้าจะเนาะสิมอบให้เลยเด้เอ้าโดยเนาะอ๋อถูกเนาะชินาสบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องฟังลาวฟังไทยและต่างประเทศ กายินดีต้อนรับกัซื้อซองสาวตาสะแนวพี่น้องมื้อนี้เนาะก็เปิดคลิปเปิดกล้องมาอยู่ที่บ้านนากระทิงพี่น้องเอ้ยเนาะสวัสดีัข้างแหล่งในชีวิตที่เข้ามานากระทิงเนาะพี่น้องบ่เคยเข้ามาจักเทื่อตั้งแต่เกิดเนาะกมากับบ่ตาบ่เียเพิ่นพุ่นแลพี่น้องเอ้ยเนาะกมื้อนี้กมาหาเอ้ยเวียงว่แต่สาเก็บ่เคยเห็นหน้าเห็นตาเพิ่นจักเทื่อแล้วก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นไผเนาะได้ยินแต่ือพี่น้องเอ้ยจังได๋ก มีแต e ่ว <ım Laser> ่าม <ak Eat maple güzel> <y ak eat maple> ื่อนี้เนาะพี่น้องซาเวลกับมากับบอตาแต่บันหัวเพื่นมาอาแจ้งข่าวดีเรือมาอามอบข่าวดีให้ทั้งเอเวียงหมดเลยทั้งไผแน่เนาะซาเวลกับยังวัลูพี่น้องเลยแต่ก็สิไปสอบถามทั้งบอตาเพิ่นเนาะผู้เพิ่นพามาพี่น้องนากจากแต่ซาเวลสิพาเพิ่นพี่น้องไปกราบสักท้ายสบายดีบอต้าบอเวียดแล้วกระทั่งเขาเอเวียงเนาะยังเลยโอเคฉันทักก็ไปกันเลยพี่น้องเอ้ยมาเมื่อนี้กันเนาะมืดขึ้นขนาดเลยพี่น้องเอ้ย อุ้ยเนาะครูุณนนี้ก็บุหูกับเป็นเพื่อนเอเวียงหรือเพื่อนผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะจะได้แกมาทักทายสบายดีบาตาบาเวียดเนาะโอ้ยสบายดีเด้อสบายดีน้องแวตาสบายดีเนาะคืออ่ามามืัอนี้เป็นมาบอกข่าวดีว่ารือแจ้งข่าวดีมื่อนี่บาตาบอกข่าวดีเลวยคุณนี่มันเจ๊กหาไพนี่น้องนุ่งเพิ่นโอ้บุเมียนเอเวียงเนาะบุเมีนโอ้ทั้งได้สนองนุ่งเพื่อนเพิ่นดีใช่ เดียวกันแล้วุนเดียวเจ้าน่เนาะโอ้โอคนอยู่อ่าอยู่บ่มื้อนี้แม่มื้อนี้แม่นมาหาทางไเวียงแล้วน้องุงเนาะโดยเนาะ้ท่านไทยเวียงก่อนให้น้องตาถือให้ก็ได้โดับๆาให้น้องเวตาจับใหก่อนก็ได้เออมาจ้านนาหน่อยบ่แขึ้นมาอีกก่อมื้อนี้อ่าจะเนาะเดี๋ยวมัจต้องตาก่อนก็ได้โดยเนาะ จิงเดกะสาวยาจิภาคพันพี่นกไปกะทักทายสบายดีทั้งงานน้องนุ่งพอดเนาะตอนแรกว่าเอื้อเวียงว่าจันต์เหนื่อยเนาะจะได้ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเลยแต่ว่าน้องนุ่งเวียงมันเป็นน้ำเดียอกระโดดิงๆค่ะอ๋อเนาะบ้านติดกันบ้านใกลกันติดกันใช่เลยนี่โอ้เนาะแม่จะ่คุ้มหอบทางมากเลยล่ะโอ้โหบ้าตานี่ สวัสดีสวัสดีน้อเป็นไมือนี่สีสีสีสุดใจกนเท่าอยู่บ้างไหนี่โดอ่านมือนี่เอาเป็นสีนี้มือนี่น้ไปม่ได้ชมฟุงชมยอย่างเดาะสีสีเขียวอ่อนน้ะมาดวพากันแกะเบื้งแล้วมีอไเ้ว่านี่เอออเอมนังอย่งนี้นะ แต่ว่าจังได้มันสีหนาวเลยด้นี่มันสีหนาวเลยเนาะ่เมือม่อนั้นปั่นกันจักหน่วยเมือนแบบโม,มเมนต์ปั่นกันนั<อ>้นคู่กันแล้วปออยังเป็มแม่อยากเป็แม่ป่ะเนี่นยอันนี้อ่าเฮือนน,น้องสุดใจ่ายน้ำได้เมนน้องวุบงานทั้งนังนง้นก็มีพี่น้องเลยเฮือนน้องชุดจเพราะอย่าละเพื่อนอย่ามาส่งทอส่งยางกันสิได้ใจเงินเพื่อนเนาะ คือเพื่อนนอ้องชื่อใจนีคืนึ้นคืนึน้นไปเมื่อนั่นน่ะเพิ่นมามาชงอย่างไรแล้วเมื่อท่านได้มาชงอย่างเลยมามามาชงทอเฮกับชายแต่คนน,ะน่ะเน้นเพือทั้งสร้างเพิ่นกับหากระมาคุดมือวานมือกอ่อนนะอะนยังมัวท่านได้แล้วโอ้ยน้องนี่กำลังออกมาเ <c oughs> นาะโอ้ยเนาะสบายดีกับน,น้องสกัด้อนสบายดีโอสบายดีแะทีว่าหมดแล้ ก็งูก็น้องนุ่งคนก็แบบว่ายั่งทอเอาดินเข่าแล้วก็อีกขึงโค้งหลังคาแบบนี้เพราะแล้วก็เดินเข่าอ่าเจ้าเจ้าถามเพิ่นบอกแบบว่าเบิดเลยสินะเบิดหลังแม่บอกอะไรไม่เบิ้ดหลังเลหลังหนึ่งสามเศษบอกแล้วแบบว่าเบิดในเฮือนนี่นะแบบให้เพิ่นเมาเลยวใ่ไหจากล้านดีนะบม่ได้ทาเหม <ENNIS> <bey ue S 1> ือนนะเออมีมีมีแต่ว่าราคาลดลดหนึ่งสามเศษ โอ้ยันวาให้เพื่อนเอาเมา,าให้โรดทีนะ <c oughs> เอาเอาเข้าให้ค่อยพ่อเฮือดนี่นี่นะ <c oughs> ทั้งนั้นว่าจ้ามาเป็นสร้างประกอบมาพัดลมน <c oughs> <c oughs> เ,าเนาะเจ้าสร้างก็สร้างจำเป็นอยู่นี่นะแ <c> ต <oughs> งอไรสร้างเป็นเซลเนะ <c oughs> าะประกอบเป็นวัเพื่อนวะ วันเนี่ยมัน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 ไม่รู้ดีมึงนะเออนี่น่ะเป็นอ่าตูดเป็นกล้องนะเบิดเนาะเป็นเอาตั้งโซนะฮันแนแล้วเป็นมากอ่ะประกอบเสกกองนะมือก่อนนะตัวยังไม่แก้เลยเด้นะยังไม่แก้กองเลยเด้ อ่าที่ใกล้ชิดบุตรกองเขาเลยนะน้องนุ้งเนาะบุญกระบอกบุญกระบอกง่ายบุญกระบอกง่ายพี่ทาโด้าวผมไม่เด็นบุตกองเขาเพื่อเขามาจากมาตาทางนี้ดูว่าทางนี้เผมเห็นอยู่บนน้องบุตกองเขาขึ้นเรือมาใ็่แล้วนะโอ้ผนเห็นแล้วนะบุตกองเขาตั้งห้าเออบัดเดือนชามไม่เช้าค่ำนะทางบ้านน่าจะเป็นบุตกองเขาเลยเออทั้งบ้านเป็นบุญกระบองเนาะเออทางนี้บุตกระบอกง่าย เคยเคยเห็นก็คือบาดานอันเป็นรูปกระบองบาบาตะเลยนอะไรอันที่แบบกระบองเลยแหละตามน้องเพิ่นปัพิ่นว่ามีเเออื้ยกมาพิ่นว่ามีครบเบิดของข้าวโบราณนั่นเพิ่อนเพิ่นกินกระบองให้เบิ่งอีกปฟาโต้จุดไฟกระอมกระบองอีกเลยกระบองอันแบบขีดกระตุกนี่บ่ขีกดโต๊ะกินได้บ่คิวบ่สอ้าวโนะท่านคิดว่านักแสดงวะการแสดงเพิ่น A hiểu hà lại hà đọc bạn hoặc pin bono, bunny lúc đúng lúc của anh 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 nó, em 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 Ở em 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 ยังจะได้ยิ้มว่าตาต้องโคตอาเข่านี่จะั้งดีกว่าเลยมือมือมือนั่นนะแบบว่ามันมันมีมันมีติดกับตัวนี้เราเด้เด้อไปเย็นเย็นดีกว่าน้องนุ่งประกอบเป็นยักษ์เป็นวะอืมเป็นหนบกเคยประกอบเนี่ยวาดีไปเลยร่วบมาได้ร่วมไป một vô pin bên dài lâu vậy yum yum hãy à hãy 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 แค่น้อกก่อนนะลองไฟบางก่อนพี่น้องเลยจีนใดเนาะต้องลองก่อนเด้หรือว่ามือเละควกจะมาน้าต้องไวปลาไก่ยี่ห้อไก่ตื่นวาตายเทียมนาวเทียมล้มอีกกี่ปุ่นก็วัดส่งเสือเนาะกุ่นเป็นกี่ปุ่นนะฮะพัดกระลี่ผลิราคาเทเลปตาซื้อนี่อ่าพัดเอ็ดหาจ่ายเป็นเงินบาทนะหาจ่ายเป็นเงินกี่เพื่อเท่าน้ำเปล่าน วราคากันสูงเนาะฮัตตอร์นี่โอ้ไทยเนาะกระผงมีห่อนะว่าแมนแมนเนาะผมมีห่อมันก็เลยแพงเพราะวีห่อพี่นายเอ้าบ่าตาโอ้ยตัวไก่เวิร์ตเฮ้ยบอกว่าไม่ได้บ่ตาเอ้ยเนาะไก่ซ้ำเอล่ไก่ได้เมื่อชงแห้งแล้วไอ้ยดูเปิดอกพืชเปิดไกพืชไมเจ๊กนััน โบมันมันเป็นน้ำน้ำปักเสียบนะฮะโอ้เป็นน้ำปักเสียบเป็นน้ำปักเสียบด้วยเฮงคือหนึ่งฉันโอ้ยใครรู้ใชอป่ะเป็นน้ำปักเสียบแต่วเพิ่นเพิ่นกะเปลี่ยนให้ยุคเพิ่นบอกรู้ใช่ป่ะเพิ่นใครบุทุนแต่วันเขาต้องเดาเมื่อเดามาไงมันไก่อันเดียเบิ้งพ่ออะไรเบิ้งเจ้าสีไปลองอยู่ใช่เอลาเจ้าสีไปเสียเงินได้เปล่าหรือผู้ภัยเขา บ่อได้เอาเอาเอาเขาเสียบข้างในมั้งรู้เปล่าเอาเข้าไปในูก็ได้ขอเพียงเดียวมันปีนเท่านั้นแหละไป่ยังเบิ่งนีเพราะว่ายังคงว่ามันได้หรือบ่ได้ขนาดเนาะไม่ได้ก็ว่าวุ่นเลยได้เอาเสียบมั้งดูเออเออผัดเลยผัดโอ้ยเดู เฮงปีนมาไปเฮงนาวันนี้้ย่ไยเนาะอ่หวเนะพอได้เนาะเนาะพอคนลองหายยากเอาไปไหนาะมีเต็มพังมาตาว่าซื้อให้ฮัตตาลีสีฟงสีขาวสามน่วยนี่เลยได้นี่ยมาตามาตานมองพะล่มเนาะหันเดียวว่าซื้อก็ได้แมหันเดียวมายักเปิดไพ่มากอยู่มั้งไปชิเซ่บาน้ เเซว่นวนะมากระทมน้อยทำใจเป็นตัวถอดว <c oughs> ่าแรื่องกบับมุนั่นน่ะเล็กนะเพื่อนเอามาอันครบบนอ่ะโดยครบมุนั่นน่ะสร้างเล็ก,หก,กไหมเพื่อนพี่น้องเลยอ๋อนี่ว่าเล็กเสร็จนิวเ,เล็กเล็กเปอกาวันนี้เปอกาันนี้อ๋ออันนั่นด้อันเล็กกระปูเด้ยก็อามาเดียวออถือถือว่าครบทุกอย่างมั้วเนาะโดยโอเคจ้ะ อ้าวคูหนึ่งมาคุยฮะผนลืมมานั่งผลืมจดยังรู้ยังรู่ะอ๋อไปชื่อเองเด้อรวเด้อชื่อเองฮนาก่าโชคได้มอนี่มนนี่ช่างิ่นกับไ้ออกมาที่เตาโดย่ออกม้เนิ่นทาให้ขาดินก่อน โอ้ด oh, <ales> ินเผิน oh. ดินเพินย oh. uh ัง oh. ม uh ่ท oh, uh ันแนวเขาดนาะตะกี Ir ้ว่ามือวาดนี่เฉีอ้าหมาัน้เออกระชับอดอกจะาคนอันนี้กันเนาะแลสี่อเขาวาดนี่แบบคนมาบอกว่ารถคนเทแปลงก้อนแล้วมันเชร้าจัง่นมากมั้ยล่ะอ่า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 อเป็นยังไงจะเนาะอเคก มีแต่ว่ารถนั่งสามแสนไงเลยแต่ว่าห้องนึ่งนี่ชิบสุอยู่ประมาณสี่รถหรือว่าหารถคุณจะลองไหมเออเพิ่นเพิ่นไรรถละสามแสนบ่อ๋อต้องเป็นหลาเติรเนาะมานักอยู่ได้เมนเมนใช่ครับคือว่าเรื่อระยะทางใกล้ไกลอะไรก็อีกตามรถน้อยรถใหญ่อ๋อสั่งเขาว่าเมนคนณคุดเนาะเมนผมเมนคุดได้โอ้ยคุดเพื่อสิพอเพราะแหงอีก จังไรมื้อนี้วันชุกวัไปโรงเรียนบ่เบ่อวเรียนวัเฮียนโอยพอบุญไอบุออกุอบอบุญอบุญบพญอบุญบอบุบ่ได้อบบอบอนอบอบบ่อบุอบุญอบุอบอบออบอบในคนในบ้านนั่นน่ะอ๋อบุญี้เพิ่นเอบคนในบ้านอดยญือว่าแอ่นี่อปบบุญอบบ่บบ้ออ คือว enfin, uh, ่าเลยเนาะอ่อเมื่องานบุญกระบองเนี่ยแ่นถือเมื่อวันที่สิบสานสิบสองสิบเองเริ่มสิบเิบสริ่มเลเนาะคือนี่นะวาสชว่างแผนใส่อิมงเนาะมามาหยอกน้องนุ่งเพื่อนพี่้องเลยไปอ่าไปหยอกอ่ะเลยเวียงบัดว่าจื้อชะก้อนเนาะอาสิพ่นกินไกลๆเพื่นเยอะได้าบยไปขายบ่อุชมน้อง อ่บ่าว่าเรืกัดบ่คอยถนัดปันไดยเนาะถนัดอาถนัดซื้อกินวะถนัดซื้อกินว่จ้าได้ไปขายได้ลูกแป๊ดแป๊กับชามีเพิ่นเอามากินคือเก่ามัเมนเมนเมนคือว่าได้เห็นไปให้ทั้งน้องแดงน้องอันนั่นเพิ่นวะบ่เบิดคือกันนั่นแหละเออซื้อมาขายเทื่อ300,000 200,000ได้คืนเอ่อบ่ฮอดย0 0 0ชื่อลูกแป๊ดพอให้ไ่ปุ่มคนไหว้ปวดว าแล้วบาดนี้เจ้าปวดแล้วเบิ่งขงลังมีแต่บาเรื่องเพื่อน,นยังขาดเรือยังไม่แน,น,น่ใช่เนาะอันช่างเพื่อนได้บอกอยู่บ่าว่ายังอย่าง,งไม่แน่นั่งขอลวดนี่โอ้ลวดลวดยังอันมัน,ม,นมันเป็นแนวน้อยโยาให้เพื่อนชื่อน้ะคะเดียดอย่างนีบ่เอ<ะ>อ,อใครแน่ถ้าคือในกรณีแบบว่าอยากชังอ่าเป็นบาดบ่งกบเป็นยังมันกับมันมาแต่เนาะเผือ่อมาครบแล้ว ปัะชังกะษีนิยังแม่นบ่โดยยังประสังกะษีนี่ก็ต้องช่งเพิ่นเนาะเออไปอันบอกเพิ่นก่อนกันโอ้ยเนาะเทฟุน้อยนี่เด้แตคือคนนุ่มส่งกันยาวบ่านาบ่บ่แม่นยังจะว่าช่างหน่อยเพิ่นบ่อยากมาส่งเลยเนาะอ่าก็ก็ไอ้ถามนะแบบว่าเออถทำไมไอ้ช่างนั่นนี่เข้ามาอีกก็แปลว่าอ่าจดรายการที่เดียวแหละหมู่บัดเดียวโลดเห็นไหมพะว่าเพิ่นจะ่งเลยเห็นและเนาะอ่า เอาขาขาผลไลขาโซงแพงเนะแต่เมู่นั้นก็ตั้นใจมุงมอกอยู่มีมีทางอันบาดประตูบ่อแสนอยู่ที่ไหนมื่อนั้นฮะดันบ่อแห้งอิ่คือเป็นบานมุมคบเป็นอย่างมั้นโคบแล้วน้องเนอ๋ออย่างเท่าใบประตูกับสังกะสีมันบอกด้วยนะครับพวกบลอกพวกกระโลพวกปูนนั้นนี่นะเนอ่ะจะมาเพิ่มก็ได้สรุปมรดกหรือว่าอะไรซื้อพัดลมมื่อนี่ก็เป็นอ่า อายทอมมี่ผูกาเดอร์ด้อ่าโบแมนเงินของอายอีกดอกไอเซนบาได้มากก่าคนนี้บอเซนมาคือกันอ่าเดี๋ยวยังไม่หมดคืนมาคือกันเนาะอ่าบอเซนก็มาก็บอเผยบอเรือมาคนเดียวจังได้เิ่นโทรมาบอกว่าจะขึ้นไปคือกันยุบก่นหน่อยมีแต่ว่าจังได้จะคาคาคาซ้างตัวนี้นะจ่ายและคาซ้างนี่นี่ตัวโตโกเอลนี่ ได้เดีวบอสใจเร็วได้ใจเรียบร้อยเนาะโดยโอเพราะว่าเอาไปเอาไปที่ละคั้นที่ละตอนพี่น้องเด็กคือท้าดินนี่กะกะเอาชิพ่ออยู่บ่อสไอ้่เอาให้มือน่ะอ่าข้าเอาดินข้าเคื่อนนี่กะชิพ่ออยู่บ่พ่ออยู่พ่ออยู่เนาะโดยยำพ่อเลยบ่ให้ได้จ้ะ หลวงพ่อมาให้เนาะทะเลยันหลวพ่อบว่าตาอ่าทะเลยันหลวพ่ออ่าชาเบิ้งเบิ้งเนาะอ่าอาน้องเวตาเนาะอ่าละเลตัวเซฟินนาแล้วลุูนิโน่อันนี้เนาะอ่ายังเหลือช่องแชนนี่แหละน้องนงเอ้ยเนาะอ่าเหลือชื่อพหลมก็ได้ ดอ่าสีพออยู่พ่อาดินเาเพื่อนบ้านพ่อเนาะเราเปพอแล้วดิเนาะโอ้ยเอา่ององแนมันยังโมจุบลบหนึ่งชำเนาะได้ได้จะไปตัวไฟมูแดงฮะเปล่าแล้วนมมาเร้อยแล้วเฮได้ย่ารับุกอบป็นทันแล้วชิมาซอยเร็วเร็วออากูเอาแหละ อันนี้มันเป็นไม้ยังเนี่ยเป็นไม้เปื่อยไม้เปื่อยโอ้ไม้เปื่อยเนาะไม้เปื่อยไม่เชือกบ็เถิดเนาะนี่ยเชื่อมนี่ว่าไม้เหรอทีนี้น้องนุ่งเนาะกอถามว่าเพิ่นเทียนห่อนของโม่ไหนล่ะโม่หนึ่งอ๋อหอดว่าหนึ่งเนาะอายุจ็ดปีเลยเหะ สิบห้าปีเลยโอ้ยอายุสิบห้าปีคุณน้อยเด้อยสิประมาณเก้าปีโอ้เพิ่อนเข้าเฮียนแล้วบ่เข้าเรียวเออเจ้าลองถามแล้วแม่จันเราปากนล้วเจ้านี่เคยเสียห้รถสิบพันเจ้านี่ละเขาเฮียท่าทองได้แล้วมาละเจ้าเจ้าว่าเพิ่นไม่เคยปากนะบอว่าอายุรังเทือนนี่พอใจเดิ้งแถวนี้เลยอือเพิ่นอนกล้าว่าเพิ่นยัวไอ้ว่ามาเลยเดี๋ยวลองเพิ่นบอกว่าแล้ว น้องมึงมาคอยว่าวดก่อนวันนี้ต้นเลาบาวน้ามึงดูอามึงดู้างกนน้อยโยนะก็ให้น้องเาเนจับก้กนพี่น้องเลยโอ้เนอคือว่าแหละพี่น้องเลยน้องท้งไอทอมมี่พนแกฝากให้น้องบอต้าชื่อพันลมให้ครับน้องนงเพื่อนอีกแน่ประสันเครื่องนึงมันยังบวกครบบาคือ ครอบครัวพันอยู่จะคนก็ล้วมทั้งเวรกับแปดคนแปดคนยังแปดคนนอนนอนอยู่หน้าเพิอมเนาแล้วนอนอยู่หน้าเพิอมที่เราบริเวณเข้ามารวมกันคือทั้งน้องเพื่อนนาตะกี้นาใสอยู่น้ำขาอยตู้สินะไม่ตู้ไม่ญ่หรือว่าชุมน้องเอิ้นเมย่าบ่เรื่อมเมย่าเมย่านาศัยอยู่น้ำเมย่าน้ำเมย่าแล้ก็มี อังกุลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะเห็นตะปิดตะบอนะจุดเริ่มต้นเลยอ่ะเห็นในช่องบ่จิตนั่นแหละน้องๆนงนี่ไปดำนาเนาะไปดำนาอ่ากับน้องเดือนเอ้ยเวียงอยู่หน้าบ่จิตโอ้แล้วก็เห็นบัดนี้ทางเาเอเวียงนี่บจิตมารับบ่จังได๋คือไกลแท้บ่ได้ลงไปเลย๋ออ่าเพิ่นเห็นในนี่แลก็บัดเาอเวียงก็ช่วงนั้นน่ะพอดีว่าถึงยึดห้านยึดนพอดีสินะเออตอนแรกเพิ่นมีห้านเออมีห้านตั้งห้านโอ ที่เนี้ยมีห่านได้เพลยนะแต่ถึงยุทธ์ยังจะออกมาใส่ทีศาจทั้งยันดิตรกเพล่คนอยู่เขตดได้ซะ<อ>ในบ้าน,น<อ>ดินพี่น้องอันนี้<อ>ดินพีน่น้องเนาะดินพี่นอ้องเขึ้นมาใส่ยอยู่กันน,นี่เลยนะต้องผู้ใหญ่เพคนชงสารแต่ซื้อให้เป็นของเจ้าของนี่เนี<อ>้ยแต่ตังช่วยปุ๊บบ้านสทางเพื่อนให้ดูทางเพื่อนน้องๆนี่แม่นเพื่อนอ่าเป็นผู้ใหญ่ทั้งไอทอมมี่คนชอยนะไอทอมมี่คนชอยไอถามเพคนแล้วเรกคนว่าเอิอไอหละ เอือดง่ายแะเนาะเอิอดอ้ายเา่บ่ได้คือยางดอกก็คือบ่ตาวาวเนาะอ๋อเช่นเออเือเท่านี้เนะน้องเลยดูมี่หาตอยไครบุดแดงแล้วเนาะน้องนนี้ได้ใส่กับน้องเอ่อันนี้ได้กับน้องเพื่อนมาด้วยเพื่อนมาด้วยอย่างวะเอาแล้วเช่นอ่ะเช่เนาะ เอาไงเอาดินขเขาเฮือนเดอ้เอไอพ่อเดอ้อเขาแสนเลยผมเจอเด้อเพื่อนอ่าคือเมื่อก่อนนะแปดแปดล้านครับเท่าไรก่อนนะ 3, แปดล้านสามแสนเนาะโดยสามพันแปดล้านแปดล้านสามแสนก็ส <3, 000 S 1> ามพันพี 3, 7, 3, ่น้องแต่ว่า ยังมีอีกอยนอ่ะหยอกไปชื่อคือมัหไงแท้บ่ต้าหมัหไงบอโอ้ใหญใครกีลีอ่ากลัวหอนเงินเดือนนะเฮาสาสี่เดือนน้องเบ้างตโอ้ยเวรชอเลยดือบางเดือนซะเวียว่ได้ห่อนเงินเดือนชาบา4เดือนสี่เดือน่นว่าซะเบวสองเดือนได้เ่อนึงบางเ่อก็ได้ทานี้ได้น้องเงินเดือนอายหักค่าําเมอํามันไอ้แค่สีนี่เนาะดร้านสบาตานี่ นี <mondo S 2> um <Deus> um ่นะยัยังเก่าละบัดแม่นบ่นั2 3 4 5 6 7 8 9ซื้อพลม800,000นี่ก็2 0 0 0 0พอดีเป็น้านนึงเนให้มา10ล้านเนาะเิให้มา10ล้านพี่น้องเอ้ย้บ่อยู่ว่า ดีโมกดีใจบ่ญตาก็เนาะที่ได้ักมาทีเป็นชาวบ้านเพื่อนแล้วก็ได้บายเงินหลายแบบนี้พีเนาะถึงโมแมงกุ้งเขาจะยาของเพียนจะได้บายเนาะเขาเพียงจะได้บายก็ได้ัำละทีชาพานบุญเพื่อนก็ดีใจเลยพี่น้องเลยเพิ่งดูอย่างน้อยเขาก็ได้เห็นเป็นบุญตาไอถามก่อนเงินก้อนนี่น้องสิก็เติมเป็นใดในที่เห็นอยังในก้อนอ่ะเอาดินกระเฮือนเอาดินกระเฮือนเลยก้อนก้อนเด๋อเอาดินกระเฮือนกัน มันเหลือด้วยกันที่ยังอื่ดมันบอกอ่าเขาอยังหลายขั้นตอนเลยน้องเนาะมีแต่ดินเผาเพื่อนเราเนาะยังต่อเติมไปอีกหลายอย่างหลายแบบหลายแนวหลายตอนอยอ่กะกะกะเคยได้บายอยู่บ่เคยเคยได้ก็บอยู่บ่เคยอยู่ตอนไอจิตเอามาให้เคยอยู่แต่ก็แวบเดียวเลยบ่แต่ก่บมีกองเฮาคือเก่าเนาะโดยเงื่อนเงิ่อนไปแล้วก็ได้เฮื่อนเด้ชวนนอนก็ได้โดยอ้ายก็พอได้ มันอยู่ในถุงในซองคือตั้นใจอยู่ยังไม่ยังนอนเลยเอ้าเอ้าเดี๋ยวน้องิมอบไห้เลยนะเอ้าดูน้องโอทุกน้องชินับอยู่บ่ฮะไอนแล้วก็พูดอาเลือดน้อยชวันได้ชว่าไอลอยชมันแล้วจ้ะแลไปไอแลยเอ้าไอผู้ให้นะพอหยากน้องนกนนอที่นั่งนอกะจว่านับมาเรียบร้อยแล้วเนาะ ได้มีถุงใส่ป้ะฉันมีใส่กับถุงกอดได้เนาะยังว่างอยู่ได้ชาวแยงแบบเป่าเปยได้เลยเนาเป่าเปย์อาจารช่วงนี้เนาะแกยังไงน้องดีใจอยู่ป่ะโดยก็ดีใจแต่บอกเคยแบบพบพ่อแบบนี้เนาะโดยพบพ่อกลับไปแบบเยอะเลยเมื่ี้ชิได้เพื่อนน้ำได้บาทนี่เนาะได้เงินได้เพื่อนพี่น้องเลยออบอกว่าบเน่ได้คนเฮาเนาะพื้นที่แหละบางสิ่งบางอย่างบอกเคยมีกะ อดเวลาเนาะอดยามมันมันกลับมาคือบัญชีแหละคือยา้ทบมีเพิ่นนี่ก็คือกันเนาะคุณจดีเพิ่นมาช่วยเนาะโมเมนต์พี่โมเมนต์น้องเนาะโมเมนต์พกโมเมนต์เม่หน้าตาก็เห็นกันอยู่บ่เห็นในโทรศัพท์กันไม่แหนะเนาะแต่ว่าบ่เห็นเน่ยความเป็นจริงๆเลยเนาะแม่เนเพิ่นก็คือว่าเหลี่ยมกช่วยย้อนแบบว่าอยากให้รุดพ้นเนาะความทุนยาความถุนยาโอ้ยแบบมีเสียงสว่างเข้ามาเลยเลย ดจากที่แบบโลกมืดมัวเนาะมาแบบมีแสงสว่างเข้ามาพี่น้องเลยแจ้งขึ้นโอกาสเนาะพี่น้องเนาะการช่วยเหลือก็ดีใจผู้้ผูให้กับอิ่มมุกอิ่มใจนะมีบุญนำต่ว่าตถือเงินมาให้ก็ยังอิ่มมุกอิ่มใจเนาะอดีใจดีใจได้จับบ่ดีใจได้จับก็คือว่าอะไรบอตาจะได้ท้ำอ่างเพิ่นอยู่นะเพลินก็ช่วย นั่นเี่ดูดอากาศนะน้องเวตาเนาะเปะ็นกระชวยไอ้ยังก็ได้ดูดอากาศบ่ดูดอากาศเออแค่ๆก็พัดลมแล้วเนาะแต่ว่าราคาแต่ว่าอันทั้งของชัม,ม,ชม,มีเพิ่มบ่ได้ใช้ช่องลมเลยเนาะแม่ผมมีช่องลมลนะก็เลยใช้ดูดอากาศแต่ อขอผู้คนใจทั้งง่ายเป็นหลายๆเด้อเนาะขอให้ทั้งอ้ายเป็นอยู่ดีมีแหงกำลังได้รวยเอาบ้านในทางน้องน้องวาต่อน้องน้องขอเจริญกุศลดูขอบคุณณ์คุณไอทุ่มีเพื่อนเด้อขอให้เไอคนอยู่ดีมีแหงไปใส่มาใส่ตลอดปลอดภัยคนเจ็บใหญ่ใดความใครใหญ่มีความตายตาความเด้อสช่ถูกถูกเนาะดีใจยี่บอว่าเบิ่งดูว่าเบิ่งนว่าเบิ่งดีใจยี่บออีละเห็นได้เงินเรียนได้เงินเห็นดีใจยี่บอ ดีใจเนาะแต่ว right. hey. right? okay. like, oh. ่าเพื่อนบ่เคยเว่าวเพื่อนคนขี้น่าเพื่อนบุยเนาะขอบใจอะไรน้องแวตาเนาะก็เลยกะเบิ่งเบิ่งคอไทยรูปงามๆก่อนนะเนาะพี่น้องอ่าเนาะบาทนี้่เออเนาะแดนได้ด้วยน้องแวตาว่าได้บุยไดลายแม่เนาะบ่เคยอ่าแบบมาอาให้เพื่อด้ลายบานีชเนาะพี่น้องเนาะก็ดีใจน้อน้องเพิ่นหลายๆเด้อเนาะ เจไดกาตอนนี้ก็ได้ไลน์เวลาหน้าที่แลต่บาตายกาสิได้อ่าออ่าจบคลิปเนาะพี่น้องเพราะว่าหลายนาทีแล้วเนาะ,ะนนกะนาทีเท่ากับพอสมควรนั่นแหละพี่น้องเลยเจไดกะดีมุกดีใจหลายเด้อเนาะเจะไดก็ขอบุญขอบคุณเนาะสำหรับผู้ใหญ่เจดีที่มาในบาตาเป็นสะพานบุญซาแววก็ได้มาทำกันเนาะพี่น้องเนาะเจไดก็ดีแม่นเถื่อนแรกพี่น้องถ้าว่าผิดพลาดไปกันเจไดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายเด้อเนาะ ใจกระดีใจน้ำนองนุ่งพนละลายเนาะอ่ะพี่น้องเลยด้นองนุ่งใข้าำวยพ่อนาะถ่ายคลิปยุโดยขอบคุณขอบคุณคนเด้อคอยพนอยู่ดีมีแงไปใส่มาใส่รราไปความเจ็บใอะไรความใส่ใหมีเด้อซักถู้รอ่นลอาเนาะน้องะตาบ่ิยากได้เนาน้องกรตาได้แต่เล้คุกตัวบริาลาตายอย่น่เลยเป็นพวกอะไรเนาะโอเคจ้ะด้ยพี่น้องกะ พ่อกันให้คลิปต่อไปเด้อเนาะจะได้ก็ขอบุญขอบุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามหาหับสมมาฟัางคลิปซาเวลและค่ะโคต์คำโฆษณาเนานะเพื่อให้มีรายได้นั่นเองพี่น้องเยลยแต่ก็ต้องขอบุญบขอบุญหลายๆเด้อขอกรับก็ว่า <ไป S 1> สบายดีพี่น้องบาย